เรื่องจริงแท้ไม่ใช่มายากลวันนี้พี่แชมป์จะมาจุดไฟโดยวิธีที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่ใช้ไฟแช็กแล้วก็ไม่ใช้ไม้ขีดไฟด้วย นั่นแน่สงสัยแล้วสิว่าทำยังไง ถ้าอยากรู้ก็ตามไปดูกัน อุปกรณ์ของเรานะครับ มีน้ำตาลทรายนะครับด่างทับทิมนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นช้อนสำหรับคนนะครับ แล้วก็จานใช้อุปกรณ์แค่นี้เองครับ ขั้นตอนแรกใส่น้ำตาลลงไป หลังจากนั้นใส่ด่างทับทิมลงไป ผสมให้เข้ากันแล้วมาพิสูจน์กันเลย อ้าวไฟมันไม่ลุกกันทุกคน แปลกจังเลย พี่แชมป์พลาดตรงไหนหรือเปล่าเนี่ย มีใครรู้สาเหตุบ้าง คอมเมนต์บอกพี่แชมป์ด้วยนะครับ เฮ้ยแย่แล้วทุกคน พี่แชมป์แอบเอาน้ำตาลทรายแม่ตามาเล่นอีกแล้วเฮ้ยกลัวแม่ตาจับได้อะอย่าไปฟ้องแม่ตานะครับ